อาจารย์นั่งนี่หน่อย อาจารย์ทุกคนนะผม มานั่งแล้วเอาผมก็นั่งนี่แหละ ลงไปตาอยู่นี่เนี่ย อ่าอาจารย์ไม่ต้องมากวิธีบอกลากันก็ได้นะอาจารย์เนาะผมก็ไม่ค่อยสบายก็ได้นะเนาะ
ขาเพิ่นไม่ค่อยดี
อืมขาไม่ค่อยดีนะเนาะ
ไปออกไปลูกออกไปออกไปไป
ไปแล้วอยู่นี่นั่นน่ะ
ไปก่อนครับ
อ่าครับผม กลับไปกลับพวกเดียวแล้วนะนะนะ ปกติพระครูบาอาจารย์ไม่เคยเคยกลับที่กลับพระกลับกลับเดียวแล้วนะเนาะ ครับผมโชคดีเนาะอาจารย์เนาะ มีโอกาสก็แวะเวียนมาหาแล้วนะเด้อเนาะ ครับอาจารย์โชคดีเหมือนกันนะเนอะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอาจารย์เนาะ โชคดี
มีโอกาสมีเวลาจะได้แวะ
ครับ
ตัวเขาหน่ะ คือเขาหน่ะ
เช้าเช้าให้โยมเอาจาก ถวายพระอาจารย์
ครับ เดี๋ยวพอ ไม่ได้ไปส่งนะ
ครับครับครับ
ของมากเลยนะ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  โอ้ยมา